มาเด้อพี่น้อง มากินมะขามดองเด้อพี่น้อง มะขามดองนำสาวตู่แม่ใส มาเด้อ มาเด้อ มีแจ่วพร้อมเด้อ แซ่บแซ่บ สบายดีพี่น้องเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ มากินมะขามยามบ่ายๆ ฮะ 10 บาท น้องตู่ น้องตู่เพิ่นซื้อมาใช้อยู่นามัน ครับ ครับ
เจ็บเนาะ
ปีนี้หาก็กินเทื่อเดียวนี่แหละพี่น้อง มะขามดอง ฮอดยามฤดูกาลแล้วเด้พี่น้อง มาเด้อ มากินนำกันเด้อ แซ่บแซ่บ น้องตู่แต่ละมื้อมันต้องได้กินส้ม บ่ส้มมะขามก็ส้มหมากม่วง หมากอีสังนี่แหละพี่น้องเอ้ย หมากนอดหมากหยังก็ได้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เคลื่อนไหว เพิ่นต้องได้กินหมากแนวส้มพี่น้อง แนวส้มหรือว่าเป็นผัก
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่ แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย มากินนำกันเด้อ เบิ่ง พอดีกินพี่น้อง กรอบๆ กินทางในมันบ่ได้บ่ ข้อยมักกินในมันน่ะ
มันฝาด
ฮะ ให้มันฝาด ฝาด ในมันฝาดพี่น้อง แซ่บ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  แซ่บอีหลีกะแซ่บแท้แซ่บว่าพี่น้องเอ้ย บ่ใส่เกลือก็ได้ เพราะมันส้มๆ หวานๆ
ว่าสิปิดหลังออกทาง
มาเด้อ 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ
ผักแล้วกินพร้อม สดพร้อมเนาะ ຕຳຫຼວດມາແລ້ວບໍ່ເນາະ?
ຮະ? แซ่บ แซ่บ อร่อยจังเลย ບໍ່ຈ້ຳແຈ່ວກໍໄດ້. ແຊບ. ເປັນໄງຕູ້ ແຊບບໍ່? ໃນມັນບ້ວນອອກປຸດປັດປຸດປັດຢູ່ ໃນມັນກໍ ມັນບໍ່ໃຊ່ຊິກິນໃນມັນກໍ. ຂົມ ແຊບ. ຈ້ຳຫຼາຍບໍ່? ແຊບນຳຜູ້ມັກ ຄັກນຳຜູ້ກິນເນາະ ແມ່ໃຊ່ບໍ່ກິນໃນມັນ. ແຊບ. ພີ່ນ້ອງ ກິນເອົາ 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 ແຊບ ແຊບ. ດອງມະຂາມນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ຍາກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄະແນນມີ ແຕ່ກີ້ແມ່ໄຊກະເຮັດຂາຍ ດຽວນີ້ບໍ່ໄດ້ຂາຍແລ້ວ ເພາະວ່າເລີ່ມອາຍຸແກ່ແລ້ວເນາະ ເມື່ອຍ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ ແຕ່ຄາວຍັງໜຸ່ມຍັງນ້ອຍ ອາຍຸປະມານ 30 ປາຍນີ້ແຫຼະ ນ້ອງຕູ້ຍັງນ້ອຍ ແມ່ໄຊກໍເຮັດດອງມະຂາມຂາຍ ກໍບໍ່ໄດ້ຍາກເດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ໜຶ່ງເປັນຖັງສີພີ່ນ້ອງ ແມ່ໄຊແກະກາງຄືນ ຕື່ນມາ ມາແກະແລ້ວ ແລ້ວກໍມາແຊ່ນ້ຳເກືອ ແລ້ວກໍເຢັນໆໆໆ ສາມເທື່ອ ຫຼັງຈາກນັ້ນກໍຕົ້ມນ້ຳຕານໃສ່ເກືອໜ້ອຍໜຶ່ງ แล้วก็มาดอง น้ำตาลก็เอาน้ำตาลแท้เด้อพี่น้อง หลังจากนั้นแล้วก็คืนหนึ่ง แล้วก็ได้ขาย โอ้ย แซ่บ แม่ไซเฮ็ดนะ เบิ่งคันเมือบ้าน คันมี แม่ไซสิเฮ็ดดอง ดองมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แม่ไซแต่กี้ก็แม่นดองเบิดละ ดองหมากขาม ดองหมากยม ดองหมากต้อง แต่ส่วนหลายแม่นดองหมากขาม พี่น้อง แซ่บนะ ดองหมากยมกะขาย ต้องได้ขายไว เพราะว่ามันสิเปื่อยพี่น้อง เพราะเฮาบ่ได้ใส่สารกันบูดเด้ อันคือเขาเจ้าดองขายนะ เขาใส่สารกันบูดมันกะบ่เน่าบ่เปื่อย แต่แม่ไซบ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่น้ำตาลทราย น้ำตาลเฮาก็จะต้ม ต้มให้มันฟดสุกคักแน่เด้อพี่น้องเอ้ย ฟดฟางฟางฟางพุ้นแหละ แล้วก็ปะให้มันเย็น หลังจากนั้นก็ใส่เกลือลงไป ขลนขลน แล้วก็ถอก หมากขามก็อยากให้มันแดง เฮาก็แกะแกะ แล้วก็มาตาก แช่น้ำเกลือ หรือว่าตากแดดก็จั่งแช่น้ำเกลือ มันแดงพี่น้อง บ่แม่น บางคนก็แช่น้ำปูน แต่แม่ไซบ่แช่น้ำปูนก็แดงเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใด แซ่บบ่ แซ่บบ่ จะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ยังผักเดียวโคโล <laughs> ยังผักเดียวโคโล แซ่บหลาย แซ่บหลาย
บ่อิ่ม
บ่อิ่มซ้ำ เอ้า มื้อหน้า มื้อหน้าก่อน มื้อหน้าก่อน อันนี้ซื้อทดลองเบิ่ง เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเฮ็ดแซ่บหรือบ่นะ แม่ไซก็ซื้อ